สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 20 กันยายน 2567 ค่ะ สำหรับทองคำนะคะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กเมื่อวานนี้นะคะ ก็ปิดบวกนะคะขานรับธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมาถึง 0.5% ในการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการปรับลด อัตราดอกเบี้ยตามที่คาดการไว้นะคะ ก็พอปรับลดปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 4 ปีนะคะ แล้วก็แถลงการของเฟดเนี่ยระบุว่าคณะกรรมการเฟดมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเงินเฟ้อกำลังเคลื่อนตัวสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% อย่างยั่งยืนนะคะ ส่วนในการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่า dot plot นะคะ เจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก 0.5% ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็เราอาจจะติดตามในการประชุมครั้งถัดไปนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมอีก 1% ในปีหน้านะคะ แล้วก็ลดอีก 0.5% ในปี 2569 ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุคในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยาวๆไปอีก 2-3 ปีเลยนะคะ นักวิเคราะห์จาก UBS นะคะ คาดการณ์ว่าราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นอีก โดยคาดการณ์ว่าราคาจะพุ่งแตะถึง 2,700 ดอลลาร์นะคะ จริงๆมิวให้ประมาณ 2,600 นะคะ ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แต่นักวิเคราะห์ก็บอกว่าอาจจะขึ้นถึง 2,700 นะคะ ภายในช่วงกลางปี 2568 นะคะ ก็ประมาณกลางปีหน้าเนาะ โดยได้ปัจจัยหนุนจากภาวะดอกเบี้ยขาลง แล้วก็สภาวะตึงเครียดในตะวันออกกลาง แล้วก็แรงซื้อจากกองทุน ETF ทองคำนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นขาขึ้นยาวๆนะคะ ถ้านักวิเคราะห์คาดการไว้ถูกต้องนะ ก็แนะนำว่าช่วงนี้ใครเทรดทองก็เทรดฝั่งบายดีกว่านะคะ ส่วนด้านน้ำมันนะคะ สัญญาณน้ำมันดิบเวสเท็กซัสหรือ WTI เนี่ยของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ ก็ปิดบวกนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้รับแรงหนุนจากการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะคะ เพราะว่านักลงทุนก็เชื่อว่าพอลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็อุปสงค์น้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ปัจจัยหนุนนะคะ จากการปรับตัวลงของสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐรวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะคะ ก็สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะคะ ก็เกิดจาก ตัว walkie talkie นะคะ หรือว่าเครื่องส่งสัญญาณรับวิทยุแบบมือถือโดยใช้งานกลุ่มอิสบอลเลาะห์เนี่ยที่เลบานอนนะคะ เกิดระเบิดนะคะ พอระเบิดปุ๊บนี่ก็วุ่นวายกันเลยนะคะ แล้วก็ เกิดเหตุการณ์เพียงวันเดียวหลังจากเกิดเหตุการณ์เพจเจอร์ระเบิดทั่วเลบานอนนะคะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากด้วยนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกต่อราคาน้ำมันนะคะ ต่อมานะคะ ดัชนี DOWJONES ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ ปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ เมื่อวานนี้นะคะ โดย แตะอยู่ที่ 42,000 จุดนะคะ ก็เรียกว่าเป็น new high ใหม่นะคะ ก็หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ แถลงการณ์ของเฟดเนี่ยยังระบุว่า คณะกรรมการเฟดมีความเชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้นะคะสอดคล้องกับ คุณเจอโรมพาเวลหรือประธานเฟดเนี่ยกล่าวภายหลังการประชุมว่าเงินเฟ้อกำลังอยู่ในทิศทางชะลอตัวลง แล้วก็เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะคะ และเขายังไม่เห็นสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่งนะคะ ตลาดหุ้น DOWJONES นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนข่าวตามตารางนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งคาดการณ์ว่า อาจจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะคะเป็น 0.25% นะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะประกาศไปแล้วนะคะ ตอนเราอ่านข่าวนะ แต่ว่าตอนที่มิวทำ report เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ประกาศนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันอีกที ใครเทรดคู่สกุลเงินเยนนะคะ ต้องระวังข่าวนี้ไว้ให้มากๆนะคะ แล้วก็ ช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นการประกาศตัวเลข Retail Sale ของฝั่งสหราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็ช่วง 1 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นข่าวของฝั่งแคนาดานะคะ ก็มีประธานธนาคารกลางนะคะ Bank of Canada ออกมาแถลงการณ์นะคะ แล้วก็มีการประกาศตัวเลข Core Retail Sale กับ Retail Sale รายเดือนนะคะ Month on Month Retail Sale ก็คือเป็นยอดค้าปลีกนะคะของธนาคารของทางฝั่งแคนาดานะคะ ประกาศเวลา 1 ทุ่มครึ่งค่ะ ส่วนฝั่งเทคนิคนะคะ สำหรับทองคำทองคำเนาะอันนี้เป็นตัวที่มิววิเคราะห์ไว้เมื่อวันพุธนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมิวลานะคะ ก็เลยไม่ได้วิเคราะห์นะ ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะคะ ก็จริงๆมิวคิดว่าจะย่อลึกจนถึงประมาณ 2,553 นะคะ แต่เมื่อวานวันพุธนะคะ ตอนตีหนึ่งนะคะ ก็ลึกกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พฤหัสเมื่อวานนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ก็ทรงกราฟใกล้เคียงกับที่วิเคราะห์ไว้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ ที่เขาทำ new high ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราดูราคา อยู่ที่ประมาณ 2,500 2,599 หรือ 2,600 นั่นเองนะคะ 2,600 ถ้วนๆที่มิวคาดการไว้นะคะ ฝั่ง buy ยังได้เปรียบนะคะ ถ้าเราวัด Fibo แล้วก็หาเป้า เอาแค่ high กับ low นะคะ high ของเมื่อวานวันพฤหัส จริงๆวัด new high ก็ได้นะ วัด new high ดีกว่าเนาะ ของ วันศุกร์นะคะ วันพุธนะคะ ขอโทษค่ะ แล้วก็ low ของวันพุธเช่นเดียวกันนะคะ สวิงใหญ่ใกล้ๆนะคะ ก็จะได้เป้าหมายของราคา 161.8 เนี่ยจะอยู่ที่แถวๆ 2,633 นะคะ วันนี้ก็อาจจะขึ้นถึงนะคะ แต่ถ้าใครถือ buy อยู่เนี่ยก็รอพ้นแนวนี้นะคะ 2599 หรือ 2,600 ถ้วนๆนะคะ ก็ปล่อยได้ตามสบายนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ปิด buy ไปแล้วอยากรอเข้าใหม่ มิวว่ารอโซนนี้น่าจะสวยกว่าเนาะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงหรือเปล่านะคะ แนวรับนะคะให้ที่ 2,579 ค่ะ ส่วนต้านวันนี้นะคะ กรอบเล็กๆก็ 2,600 ถ้วนๆนะคะ ก็ เดาว่าน่าจะลงก่อนนะ ถึงตรงนี้แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นตามเป้าหมายที่เราคาดการไว้นะคะ ก็คืออยู่ที่ 2,000 2633 โดยประมาณนะคะ แต่ถ้าสมมติใครรอจุด buy นี้ไม่ไหวนะคะ หรือว่าวันนี้อาจจะลงไม่ถึงก็รอเบรกนะคะรอเบรก 2,600ถ้วนๆแถวนี้แหละรอเบรกแล้วก็ยืนเหนือเต็มแท่งนะ แล้วก็ค่อยเข้าก็ได้ค่ะ รอจังหวะนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่พักเนาะก็เบรกขึ้นไป เบรกขึ้นไปผ่าน 2,600นะคะ รอเขากลับมา test ก่อนนะคะ รอเข้าจังหวะสองนะคะ ตอนเขา pull back ลงมานะคะ ค่อยเข้า buy แล้วก็ take profit ที่ 2633 นะคะ เล่นฝั่ง buy ได้เปรียบมากกว่านะคะ ส่วนใครอยากเล่นฝั่ง sell ตอนนี้ยังไม่แนะนำนะคะ อันนี้สำหรับทองคำนะคะ ส่วน WTI ก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นกราฟที่ขีดไว้ตั้งแต่วัน พุธแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็แนวเดิมค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 71.08 ถ้าขึ้นไปได้นะคะ ขึ้นเหนือไปได้นะคะ Take Profit ก็อาจจะอยู่ที่ 72.553 โดยประมาณนะคะ ส่วนใครรอรับข้างล่างนะคะ ก็รับที่รับแรกนะคะ อยู่ที่ 69.7 นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมิวคิดว่าน่าจะไม่ถึงนะ ก็น่าจะวิ่งแค่โซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เข้า buy แล้วก็ take profit ตรง ข้างบนนี้นะคะ แต่ว่าอีกแนวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญคือโซนประมาณนี้นะคะ ก็จะมี อยู่ที่ประมาณ 71.4 นะคะอาจจะดูพิจารณาอีกทีนะคะ แต่ว่าถ้าเข้า buy ข้างล่างเนี่ย จุดเข้าก็จะสวยกว่าเข้าตอนนี้นะคะ ก็ take profit ก็ที่ 72.5 โดยประมาณนะคะ ก็แนะนำเป็นขา buy ก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยบวกต่อราคาน้ำมันนะคะ ส่วน US 30 ค่ะ ก็ทำ all time high ไปนะคะ ก็อยู่ที่ 42,176 โดยประมาณนะคะสำหรับวันนี้รับแรกนะมิวให้โซนนี้เนาะ ก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะ เข้า buy เช่นเดียวกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถึงนะคะ ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ take profit ก็ใกล้ๆก่อนก็คือ new high ที่เขาผ่านมาเนาะ รับแรกนะคะอยู่ที่ โซน 2,000 41,893 กับ 41,862 อยู่โซนประมาณนี้นะคะแนวรับแรก ส่วน take profit ก็ใกล้ๆเลยก็คือเป็น high ก่อนหน้าที่เป็น all time high นั่นเองนะคะสำหรับการสรุปข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ